สวัสดีครับ หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแลงนี้นะครับ ที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบ่ายสี่โมงแลงแล้วล่ะพี่น้องนะครับ มาเบิ่งหน้าเวทีตอนนี้รู้สึกว่าจะมี เอฟ ซี นะครับ พ่อพ่อแม่แม่นะครับ แล้วก็นี่เนาะนะครับ ทะเลเสือทะเลสาดนะครับกำลังมาจับจองนะครับ เป็นเจ้าของที่นั่งหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแลงนี่นะครับ นี่หลายเติบแล้วเด้นี่เนาะนะครับ พอดีก่อนหน้าเมื่อสักครู่มีฝนตกลงมานะครับพี่น้องลังคนนะครับ เอฟ ซี ลังคนกะอาจจะรอเนาะนะครับ อาจจะรอรอให้ฝนมันหยุดอีหลีนะครับจังสิมาจองที่นั่งแนวนี้นะครับนี่นะครับอ่าคือเก่าเนาะนะครับทำการแสดงมองใดก็จะเห็นทะเลสาบแน่นะครับ เห็นป้ายแน่นะครับสำหรับพี่น้องที่มาเขียนจองที่นั่งหน้าเวทีไว้นะครับบ่ายสี่โมงแลงนะครับเวทีตอนนี้กะโอ้เป็นรูปเป็นร่างเป็นโครงขึ้นมานะครับลำโพงกติดตั้งเรียบร้อยนะครับนี่นะครับลำโพงกลางออกแล้วนะครับ ที่เป็นแนวนี้นะครับ แต่ว่า เอฟ ซี ผู้นี้นี่เดี๋ยวสิเว้าน้ำในจักหน่อยเนาะนะครับ ผู้สี
เอฟ ซี เพิ่นก็บอกคักแล้วเนาะ
เสื้อสี เสื้อสีนี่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 
เอา
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้ามาแต่ใสเอ้ย
บ้านโปโลจ้าใกล้ๆจ้า
ใกล้ๆนี่เนาะโอ้
จ้า
มา
มาคักเนาะมักสาวหน่อยเนาะ
มา มาจองที่นั่งหมดหรือจังไหน
มาจองที่นั่งจ้ะมา
ปูสาดไว้เรียบร้อย
จ้าปูสาดเรียบร้อยแล้วจ้า
ในยินแว่วๆเมื่อกี้นี่เป็นจังไดกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
โอ้ยมาคักติดตามตลอดเลย
มักคัก
จ้า
เอ้ย
มักสาวน้อยเสื้อก็ซื้อแล้วสิใส่มามาแรงสั่งซื้อเสื้อแล้วเสื้อ
มักสาว นี่ นี่
เอฟ ซี หมดบ้านเลย
เอฟซีเหมือนบ้านโอ้
จ้ามักมักคักน้องอุ๋งอิ๋งแฮ่งมักคักโอ้ยหลายบ้านโปโลแฮ่งสิหลายคักใกล้ๆนี่อยู่นี่อยู่หลังอำเภอนี่
แสดงว่าสิพากันมาหลายเติบเนาะ อืม มักสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มักคัก
มักอีหลาอุ๋งอิ๋ง
มักอุ๋งอิ๋งมักเบามักหมดทุกคนในหั่น
โอ้มักเบิดที่เป็นสาวน้อยเนาะ
เบิ่ง จ้าเขาไปเป็นสาวน้อยมักหมด
โชว์ใหม่อลังการเมื่อแรงมาเบิ่ง
อลังการเบิ่งอู้สุดยอดเลย
มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อมาแรงเด้อเฮ้ไปเปิดวงมาแล้วอ้ายนี่ของจริงนี่
เนาะ
มีหลายคนเด้ที่ไปเปิดงานเปิดวงของวันที่ยี่สิบสามนั่นนะอืมเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า แม่ ไปบ่ได้ จ้า
อ๋อครับ
เพิ่นอยู่สารคามเพิ่นก็อยู่ใกล้เนาะ
จ้าจ้า
เพิ่นอยู่นี่มันโอ้มักมักสาวน้อย
อ๋อมักมักจังไดมักอุ๋งอิ๋งมักอุ๋งอิ๋งนี่มักจังได
เขาเลือกโตนเนาะเบิ่งยามไหนไห้ยามนั้นข้อยเบิ่งแล้วข้อยไห้เพลงเพิ่นออกมาข้อยก็ไห้
มัน
ไห้แต่ที่แรกเลยข้อยมักเออ
อืม อืม
เสียงแม้แต่ว่ามันกินใจเฮาเนาะมันร้องเพลงขึ้นมาขนคิงเฮาสิลุกแล้วน้ำตามันสิไหลแหม้
โอ้ โอ
มาเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดวงใหม่บ่ที่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดรูปมันเนาะขึ้นมาน่ะแฮ่งไห้มื้อเพิ่นเปิดวงมันเขาก็ไห้นำ
มื้อแลงเอาผ้าเช็ดหน้ามานำเด้อ
เนาะสิเอามาให้คักๆล่ะให้คักๆเลย มัก
มักคักเนาะ
มักคักอีหลีข้อยบ่เคยสิมักหมอลำขนาดนี้เด้ข้อยมัก
มาแต่บ้านโคโลว่าซานเอาเอาเอาขอบคุณหลายๆเอ้ย
ยายไปใส่บ้านโคโลจ้า จ้าจ้า
เมื่อแรงกับมาม่วนนาหานเนาะ
มาตัวหน้าห้านพุ่นแล้วเนาะซอดแจ้งมาแรงเนี่ย
มือมักสาวเข้าแม่หักสาวเข้าแม่เด้อเพลงใหม่บอเจอ
นั่นแหล้วบ่าวโจแห่งมวยม่วนคัก
แม่นบ่โอ้ยท่าเต้นเพิ่นเนาะ
แม่น แน่
<laughs> เสด็จขนาด
นะ ไอ้เงาะไอ้เงาะแห่งคักไอ้เงาะ
ไอ้เงาะไอ้เงาะเดี๋ยวก็มา
เออนั่นแหละมักเออไอ้เงาะมักมัดเลยเพราะแต่เป็นวงสาวน้อย
อ๋อ โอ้ โอ้ยจ้าจ้าขอบคุณหลายๆครับนี่นะครับเอา
ว่าก็มา
นี่นี่นี่ต้องถามผู้นี้อีก
สารคามค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันชื่ออย่างเนาะครับนี่
อันแม่กลมค่ะ มาจากสารคามมาปีหมดแล้วค่ะ
ว่าปี
ค่ะ เป็นบ้านเดียวกันกับ
ว่าปีปทุม
วัดศิวดล
โอ้ เป็นเอฟ
ที่ตามลูกๆ
ซีพระเอกวัดน้ำ
เอซี่พระเอกวันแล้วก็อันพระเอกใหม่พวกอาจูอ่ะ
โอ้อาจูอืม
จ้าอาจูแล้วก็แจ้งประดุก ประดุกอุ้ยเพิ่นนั่นล่ะ
อืม อาจูกับ เอฟ ซี หลายเด้
แม่นจ้า
พระเอกใหม่ เอฟ ซีหลาย
ลูกหักลูกหักนี่ เอกใหม่
อืมครับ ในยินแว่วๆเมื่อกี้ว่ามือเปิดวงอยู่บันแพงก็ไป
ไปค่ะปิดก็ไปเปิดก็ไป
ปิดก็ไปเปิดก็ไป
ตลอดทุกปี
มื้อนี้ก็ยังนำมาอีก
น้ำไม่ค่ะ ค่ะทุกปีค่ะทุกปีทั้งเปิดเราไปตลอด
โอ้มาจากคนครับนี่
มาสามสี่คนเหรอ
สามสี่คนมาก่อนหมู่เลยเนาะ มาจองที่นั่งก่อนหมู่เลยมาจากว่าปีปทุม
แม่นค่ะกำลังมา แม่นค่ะ
ไกลอยู่บ่ขึ้นจากนี่ไปว่าปี
กะบ่ไกลปานใดค่ะมาเส้นสีส้มเล็ดร้อยเอ็ดนี่ค่ะบ้านอยู่ติดฝั่งนี้
โอ้ โอ้บ่ไกลปานใดเนาะก็พอดีเลย
ค่ะบ่ไกล จ้าค่ะ
แนวเฮามักไกลก็บ่ไกลเนาะ
แม่นค่ะ
ไกลปานใดก็ว่าบ่ไกลนั่นล่ะ
เพราะว่าอยู่บ้านก็จ้างค่ะบุญบั้งไฟวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกพฤษภาคมนะคะเด้อบ้านหนองแสน
เมษพฤษภาปีหน้า
อ่าเนี่ยแหละยี่สิบห้ายี่สิบหกบุญบั้ง้ไฟค่ะจ้างแล้วค่ะเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
โอ จ้างแล้ว นี่
ยี่สิบห้ายี่สิบหกสาวน้อยเด้อค่ะเด้อ
นอกจาก นอกจากเป็น เอฟ ซี แล้วก็ยังมาประชาสัมพันธ์งานบ้านเจ้าของอีกจ้างสาวน้อยแล้ว
อืม บุญบั้งไฟค่ะสาวน้อยจ้างไปแล้วเซ็นสัญญาไปแล้วค่ะวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาค่ะ
อื ม ท่านแสดงว่าสาวน้อยเล่นแถวนี้แม่ก็ไปเบิ่งสุที่ที่โอ้ย
ไปค่ะ
เอฟ ซี อีหลีเบิ่งเทียละพี่น้อง โอ้ย เอฟ ซี พันแท้สาวน้อยเพชรบันแพงนะครับนี่
ไปไปตลอดค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆแม่ม่วนน้ำกันเด้อมาแรงเนาะนะครับนี่แมนบอมาน้ำกันสวัสดีครับพ่อ
จ้า จ้าจ้าม้วนๆค่ะ ม้วนๆกัน
เฮ้ย ใครอยู่ดอกมือนี่มีหลังคาให้อยู่
แมน
ฝนก็ไปแล้วล่ะนั่นเอื้อนไปเบิดแล้วนั่นเอื้อนไปเบิดแล้วฝนนั่น
แมน
มันตกแต่เว้นดีแล้วเนาะแม่เนาะครับ
แมน
คุณนี่นี่อีกนี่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 
เป็นเจ้าหน้าที่
โอ้ยแต่ว่าเพลงลิขสิทธิ์ขึ้นมาเนาะบัดตอนนี้ สิเข้าบ่นอ สิเข้าเฮาบ่เนาะเพลงลิขสิทธิ์นี่เนาะนะครับ มันเป็นอย่างเอาถ่ายไปก่อนเนาะนะครับ ปาดป้ายไหม เบิ่ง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  เบิ่งป้ายเพิ่นก่อนนี่นะครับนี่ โอ้ยแม่นเจเต่าที่เป็นข่าวบ่เนาะนี่เนาะ มารยาทคือสมบัติของผู้ดีไผยายศาสตร์ขอให้ถึกหวยว่าซ่าน <laughs> ผมอ่านถึกอยู่บ่พี่น้องนี่ <laughs> โอ้แต่แม่นคักแต่แม่นคักนี่นี่นี่ทีมงานชุดใหญ่ศาสตร์ใหญ่สองผืนเลยนะครับ มาแต่ทั้งใดนะครับสวัสดีครับ มาแต่ทั้งใดไหนนี่มามาแต่ทั้งใดไหนนี่
อันนี้มาจากบ้านหัวแห่ค่ะ
หัวแหดทั้งใดนี่ไกลบ่
หัวแห่ไม่ได้นี่แหละค่ะ
โอ้บ่ไกลบ่ไกล
บ้านน้องไดมอนด์นี่แหละ
โอ้บ้านน้องไดมอนด์โอ้ลูกไส้ไอ้ไหมเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ยแต่แม่นคักนี่เห็นมันจับจับจ้องจ้องมามองที่นั่งอยู่แต่โดนแล้วเด้อสองคนนี้ <laughs> มาน้ำกันวันนี้
ไม่ค่ะ อยู่อำเภอเนี่ยค่ะ
อ๋อทำงานอยู่ที่ว่าการอำเภอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเบิ่งขนาดนี้เมื่อกี้ก็เห็นห้องทะเบียนมาจองไว้ อันนี้ก็คือซีแมนบ่พลาดคือกันเรามาแรงขอบคุณหลายๆครับม่วนนำกันเด้อมาแรงนะครับนี่นะครับมาแรงหน้าที่ว่าการอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่มาจากบ้านไอ้ไหมนะครับ นี่ บ้านลูกไส้ไอ้ไหมคือบ้านน้องไดมอนด์นะครับพระเอกไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับ นี่นี่มาแรงเสด็จน้ำกันนะครับ เบิ่ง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 เดี๋ยว มีจะคนสิไปถามให้เบิดเลยนะครับ แถวนี้นะครับ นี่ ไปแล้วจอง จองที่ <laughs> จองสวัสดีครับ อันอีหยังครับนั่น
กับข้าวค่ะ
โอ้เอาซื้อๆกลับไปให้ลูกให้เต้าให้อันสามีที่บ้านหมดหรือจังได
บ่ล่ะค่ะ
เอ้าซื้อมาไว้เฮ็ดหยัง
อ๋อ ซื้อมาไว้ อั่น ให้เขากินอยู่นี่ล่ะค่ะ
โอ้ซื้อมาไว้ให้เขากิน
จ้า
เอ้ามาน้ำรถบ่นี่
แม่นค่ะมานำสาวน้อย
โอ้ย คอตูมคอตูมโอ้
แม่น costume ค่ะ
ย
พนักงาน costume ค่ะท่าเพื่อนอยู่ค่ะ
พนักงานคอตูมโอ้ย
ท่าเพื่อนอยู่ เพื่อนบ่ทันได้มาอยู่
เอาบักพร้าวมาขายสวนพี่น้องนี่ทีมงานคอตุ่มรถบ่ทันมาแม่นบ่นี่
บ่ค่ะ ยังบ่มา
เลยสิเข้าทางใดเนี่ยเอารถเนี่ยถามเนี่ย
อืม
<laughs> ให้งอมาแบกเข้าว่ารถนี่ <laughs> ทีมงานคอตุ่มสาวน้อยมาฮอดแต่โดนแล้วผมเห็นนะครับนี่นะครับนี่เอา
ค่ะแม่น
กำลังรอรถอยู่นะครับ
จักเพิ่นสิมาทางใดบุ
ก็
บ่แม่นสิได้แบบ
มี
อิหยังเกาะ เขาเอิ้นขนบ่
คนบ่
แม่น
มีคนถามว่าข้างหลังน่ะมีที่พักให้น้องๆแดนเซอร์ทีมงานบ่เพิ่นว่ามันก็มีที่จอดรถอยู่
แม่นเอารถออกเนาะ
แต่ว่าสภาพจักสิเป็นจังใดเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็มีเต็นท์อ่ะตั้งเต็นท์ใหญ่ไว้อยู่
แม่นเต็นท์ใหญ่สองอัน
มันตั้งเต็นท์ใหญ่ไว้ให้อยู่นะครับอืม
เต็นท์คนอันหนึ่ง เต็นท์หมอลำอันหนึ่ง
อืมครับครับอ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ดอกข้างหลังนะครับว่า เอฟ ซี ถามมาว่าสิมีที่พักที่อยู่ให้อันน้องๆลูกๆทีมงานแดนเซอร์ร้อยกว่าชีวิตเกือบสองร้อย
ค่ะ
มาเป็นสามร้อยกว่าปีนี้วะฮะ
สองร้อยกว่าแล้ววะค่ะ <laughs> อย่าเอาสามเถาะ มันสิหลายเกิน
สู้ไปน้ำกันนะปีนี้เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
แม่นค่ะซื้อไปนำกันค่ะ แม่นค่ะ
จนกว่าจะจบฤดูกาล
แม่นค่ะ ให้จบฤดูกาลแม่น
อันมันอาจ มันอาจจะบ่มีเวลาพักเนี่ยกับบ่เป็นหยังเนาะ
แต่ว่ามันก็ได้ของตอบแทนโอเคอยู่เดะ <laughs>
เน่ <laughs> ทีมงานคอสตูมสู้ๆนะครับเนี่ยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับโอ้เห็นเพิ่นมานั่งแต่โดนแล้วผมว่าเพิ่นเป็นคอสตูมปีนี้นะครับอ้าวสิพาไปเบิ่ง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ป้ายใหม่นะครับ พี่น้องนะครับป้ายใหม่เลยนะครับ ปีนี้เฮ็ดมานะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กำลังติดตั้งป้ายกำลังติดตั้งฉาก นะครับหน้าเวทีนะครับ มาแรกนี่ก็ม่วนนำกันเนาะนะครับ ขอบคุณหลายเด้อนะครับ ขอบคุณทุกท่านดีๆที่ติดตาม รับชมเป็นกำลังใจให้ ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืนนะครับ สวัสดีครับ